สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาพบกับน้องบิเดียบ้านทุ่งทิวลิปอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำอะไรคะน้องบิเดีย เอามาสวัสดีก่อนจะไปไหน เร็วๆไปไหน โอ้ไปแล้วค่ะ นางเอกช่องของเรา <laughs> วันนี้กิฟก็จะมาทำแกงไก่ใส่กะทินี่แหละค่ะ พอดีเพื่อนคนไทยให้มะเขือเนี่ยค่ะมะเขือยาวมาค่ะนี่ กิฟก็จะมาผัดใส่หมูสับให้โรเบิร์ตค่ะ แล้วก็มะเขือเปราะนี่ค่ะ เพื่อนเอามาให้ค่ะ ได้กินของแพงค่ะเนี่ยฟรีค่ะเออก็จะมาผัดนี่แหละค่ะ ไก่ค่ะ อันนี้เป็นสะโพกไก่แล้วก็อกไก่ค่ะ กิฟจะแกงใส่กะทิให้โรเบิร์ตค่ะ นี่ค่ะไอ้กะทิก็เริ่มจะร้อนแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเอาพริกแกงใส่ก่อนค่ะ น้องบิเดียมาสวัสดีก่อนค่ะเอ้ยไปแล้วล่ะค่ะ นี่กะทิก็ร้อนแล้วค่ะเนาะกิฟก็ใส่พริกแกง นี่ค่ะกิฟชอบใช้ไอ้นี่ค่ะพริกแกงพะแนงของเกาะไทยค่ะเนี่ยโรเบิร์ตเขาไม่เผ็ดจ้ะพอดีเขาค่ะ ก็เลยโอ้จะหมดพอดีเลยค่ะเนี่ย ใส่หมดเลย มาแล้วไปค้นหนังสือมาแล้วโอ้บุ๊กอย่าไปค้นอะไรมาเยอะแยะเลยทีนี้ เอ้ยสวัสดีค่ะสวยๆก่อนแล้วเร็ว บอกยากจังเลยวะ นี่ วันนี้เดี๋ยวแกงอันนี้แหละค่ะกินกับขนมจีนค่ะอันนี้กิ๊บมีขนมจีนแล้วก็ใบสะระแหน่ค่ะเนาะเออนี่สวยๆเลยใบสะระแหน่ได้มาจากไอตลาดนัดค่ะ หนูสวัสดีคุณลุงคุณป้าหรือยังคะสวัสดีค่ะก่อน นี่สวัสดีขู่เต็มปากเลยค่ะแครอททีนี้ โน่นสวัสดีสวยๆ พูดยากค่ะพูดยากตอนนี้ นี่ค่ะกะทิก็แตกมันแล้วล่ะค่ะนี่กับพริกแกงเราค่ะกิ๊บใส่ไก่ก่อนค่ะสะโพกไก่แล้วก็อกไก่ค่ะ อันนี้กิ๊บเพิ่มตะไคร้เข้าไปหน่อยค่ะแล้วก็ไอ้นี้เป็นกระชายค่ะ ให้หอมๆหน่อยค่ะ แกงขนมจีนนี่แหละค่ะ <laughs> เดี๋ยวรอให้ไก่สุกก่อนค่ะเนาะ เดี๋ยวผัดหมูสับใส่มะเขือยาวด้วยค่ะ เจียวกระเทียมให้หอมๆก่อนค่ะอันนี้เป็นเอแกงจืด เอไอต้มไก่ใส่ขิงค่ะนี่ใส่ขิงทั้งหัวไชเท้าของบีเดียค่ะ นี่ค่ะ ปีกไก่ค่ะ เดี๋ยวกิ๊บจะเอาไอ มีลูกชิ้นหมูด้วยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวกิ๊บจะเอาลูกชิ้นปลาใส่ไอแกงไก่ด้วยเผื่อบีเดียเขาอยากกินด้วยค่ะ อุ้ย <laughs> นี่อันนี้ก็สุกแล้วล่ะค่ะเนี่ยเดี๋ยวปิดอุ่นไว้ก่อนค่ะ อันนี้แกงตั้งแต่ไปไปไอ ต้มตั้งแต่ไปรับบีเดียมาจากโรงเรียนแล้วค่ะ ผัดอันนี้ก่อนเอาหมูใส่ก่อนค่ะอันนี้หมูก็ปั่นเองเลยค่ะ หมูนิดนึง เดี๋ยวผัดหมูให้สุกก่อนค่ะนะ นี่ค่ะ ไก่ของเราก็สุกแล้วล่ะค่ะนี่ อันนี้กิ๊บเติมน้ำไปนิดนึงค่ะ เดี๋ยวปรุงด้วยค่ะ ปรุงก่อนค่ะ ใส่น้ำปลานิดนึงค่ะ อันนี้เป็นน้ำตาลไอไอปาล์มค่ะเนี่ย palm sugar ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวใส่นี่ค่ะถั่วแล้วก็ไอนี่แหละค่ะแครอทเข้าไปเลย แล้วก็นี่ค่ะมะเขือเปราะค่ะ นี่น้ำมันน้อยไปหรือเปล่าคะเนี่ย เดี๋ยวเติมน้ำนิดนึงก่อนค่ะ เอาไว้กินกับขนมจีนด้วยค่ะ แล้วก็ลูกชิ้นปลาค่ะ ผสมกันเลยค่ะ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวรอก่อนค่ะเนาะ เดี๋ยวรอให้มะเขือสุกก็เสร็จแล้วล่ะค่ะ นี่เดี๋ยวเรามาผัดอันนี้ก่อนค่ะเนี่ย หมูของเราใส่มะเขือก่อนค่ะ มะเขือยาว แล้วก็นี่แหละค่ะ ซอสหอยนางรมค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาลนิดนึงค่ะ ซีอิ๊วดำค่ะ อันนี้เมนูนี้โรเบิร์ตก็ยังไม่เคยกินค่ะ ใส่มะเขือนี้ ให้ยนน้อยเคยเคสแต่นะเดใส่นกนี่นะ อันนี้ก็น่าจะอร่อยแล้วค่ะเนาะกิ๊บก็ไม่ได้กินนานแล้วค่ะ ที่นี่ไม่เคยกินเลย เดี๋ยวผัดก่อนค่ะ แป๊บเดียวก็สุกแล้ว เติมน้ำก่อนค่ะนิดนึง เดี๋ยวรอให้มะเขือสุกก่อนค่ะเนาะ นี่ค่ะมะเขือสุกแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวกิ๊บชิมก่อนค่ะ เดี๋ยวเป็นกูกันน้ำหายไปไหนหมดโรเบิร์ตโอ้เล็กเกิน อร่อยแล้วค่ะ นี่เสร็จแล้วค่ะนี่เรียบร้อยเลยอ่ะเทเลยค่ะหกแล้ว นี่ อร่อยมากค่ะหก เดี๋ยวค่อยเช็ดค่ะ นี่ค่ะ แกงไก่ของเราค่ะ นี่สุกแล้วล่ะค่ะ เมื่อกี้กิ๊บรอมะเขืออยู่ค่ะ สุกแล้วแล้วก็อร่อยแล้วค่ะเนาะ นี่ แล้วตักก่อนค่ะทีนี้ โอ้ย คนร้องเพลงให้ฟังค่ะ โอ้ร้องเพลงบิเดีย
โล ยา ฮิปปี้ฮุยา
Hoera!
ฮิปปี้ฮุยา ฮิปปี้ฮุยา
โอ้ยวันเกิดใครบิเดีย Wie is jarig เหมือนในเพลงวันเกิดค่ะเออถ้าเป็นไอ้วันเกิดคุณครูก็จะพาร้องที่โรงเรียนค่ะเออน้องบิเดียก็ไอ้นี่แหละค่ะร้องให้ฟังค่ะเนาะนี่ค่ะเดี๋ยวเราตักเอาลูกชิ้นจุกๆเลยค่ะนี่แล้วก็มะเขือ
Young Safari.
In de Korea บิเดียพอแล้วแหละเออวันเกิดใครลูกวันเกิดเพื่อนเหรอโอเคค่ะเรียบร้อยแล้ว Aan tafel มาค่ะทุกคนมาทานขนมจีนด้วยกันค่ะ
มาขอเอาขนมจีน
วัน <laughs> เอาขนมจีนก่อนค่ะเอาเอาไปเลย
ตรงนี้
อันนี้เป็นซุปของบิเดียค่ะลูกชิ้นเยอะมากบิเดีย
ขอเอาใส่น้ำ
นู่นค่ะน่าอร่อยมากเลยจ้ะ
ใส่
Soepje Bidia.
ลูกชิ้นเออ
น้ำปลาให้หน่อย
เอาอะไรคะ
น้ำปลา
น้ำปลา <laughs> เอา Smakelijk eten ค่ะ
Smakelijk eten.
ผัดมะเขืออร่อยมากเลยไม่เคยผัดจากกิ๊บไม่เคยผัดใส่มะอันนี้มันดำเป็นแบบนี้เหรอคะเนี่ย
ตรงนี้
<laughs> มันเป็นดำๆนะอืม
สวัสดีครับ
อ้าวกินเลยบิเดียเอาน้ำปลานิดนึงหนูกินกับซุปก็ได้นะนี่อันนี้เป็นลูกชิ้นลูก
มาม่ามาเรียนนี้
อะไรคะ
มาเรียนลูกชิ้น
ลูกชิ้นหนูไงลูกมันก็อร่อยนั่นแหละ
มาม่าลูกชิ้นมาแล้ว
Oh, lekker.
มันเป็นกลมๆ
ลูกชิ้น
อะ
อะไร
เอามาตัดให้ไหม
อะไร
มันร้อนโอ้ยอันนี้ซุปอันนี้เป็นขิง Campbell soup นะป้าป่ะ
คำบิชี
Ja, lekker.
ให้โรโบด้วยค่ะ
Beetje van deze.
อ่าได้ปีกไก่มาอีกแล้วค่ะวันนี้ <laughs> ครึ่งกิโลค่ะก็เลยทำให้พ่อกับลูกเขาแล้วค่ะเดี๋ยวไว้กินพรุ่งนี้ด้วยนะ Ook voor morgen <laughs> Niet alleen vandaag opeten ห้ามกินหมดวันนี้นี่
Welke? Nee? Oeh, beetje knoeien.
<laughs> โอ้อยากกินขนมจีนมีแคบหมูด้วยนิดนึงบิเดียอืมไอ้ยอันนู้เดี๋ยวเดี๋ยวลูกหนูใช้ช้อนค่ะส้อมลูกน้ำปลาอันนี้ไหมเดี๋ยวเอาใส่อีกนิดนึงก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ
Zo. Die eet kan hem zien.
เดี๋ยวขนมจีนเดี๋ยวมาต้องชงก่อนลูกถ้าไม่ชงเดี๋ยวมันจะเค็ม
Hatsje.
เออเฮ้ย <laughs> อ่าแล้วก็ซุปอันนี้ของช้อนบิเดียอันนี้มีไก่ด้วยว้าว
มาม่ามาไก่มาเลย
ไก่ขาไก่มันร้อนอยู่เดี๋ยวรอก่อน
ว่าเอาซุป
ซุปก็กินได้ลูกไม่ร้อนไหมลองซดดู
อืม
Mm.
เออนี่ขอกินลูกชิ้นปลาค่ะมะเขือ Heb je eggplant ได้มะเขือไหม
Mhm.
อืม โอ้โอ้หกหมดแล้วลูก
Heb je ook? Ik heb een paar soort.
เดี๋ยว พี่บีเดียต้องเอาซุปมาตรงนี้ก่อนเท่านั้น เอามาวางตรงกลางไหมลูก
ขอเอาอันนี้
หนูต้องเอาช้อนกินข้าวลูก เอาช้อนก่อน เอาช้อนทำแบบนี้ อ่ะ จับเอา นี่จับเอา อ่ะ นี่ทำแบบนี้ลูก อ่ะ เอ้ย ใส่ผักใบสะระแหน่ก่อนค่ะ
Mm.
Lekker
Goede combinatie, hè?
Deze lekker
Ja.
อ่าโรเบิร์ตติดใจผัดมะเขือยาวแล้วค่ะทีนี้ อืม แอม heb mij gegeven die eggplant ได้ของแพงค่ะ
Heel goed. Uit eigen tuin?
นี่ฟันพี่นาง นาง die vrouw heeft ook eigen tuin daar แอม heb gekocht
Oh, waar?
สวนพี่นางค่ะ Waar hebben wij Thai feest daar toen?
Weet je.
Die vrouw heeft een eigen tuin, heel grote tuin.
Oh, ja. Bij uh, Sint-Annaparochie in de buurt.
Ja, Sint Anna Parochie.
Ja.
สวนพี่นางอยู่ที่ซินอนาโปโลคีนนค่ะ แอมไปซื้อมาบอกว่าชุดสุดท้ายแล้วค่ะมะเขือ <laughs> ก็เลยเอามาฝากค่ะ ไปทำงานก็เลยมาฝากกิฟนิดนึง อืม อร่อยจังเลยบีเดีย เสียงเฮลิคอปเตอร์มา
Oh, lekker. Ah.
นี่ซุปขิง gember soup เม็ดกิบ
Heerlijk, die soep.
Good for in the winter เหมาะสำหรับหน้าหนาวค่ะ เสียงเฮลิคอปเตอร์มาจากไหน เฮลิคอปเตอร์บีเดีย อืม
Bukken.
Heel lekker อร่อยมากเลยค่ะ
อันนี้ไม่ร้อน
<laughs> ร้อนไหม
ไม่ร้อน
อืม ลูกชิ้นหมู อร่อยไหมลูก ค่อยๆกิน กินช้าๆช้าๆ อืม Eet snel.
Welke? De, ba de bal?
บีเดีย Ja, varkenborst vind ik heel lekker.
Mhm.
บีเดียชอบมากค่ะ อืม
Ah, lekker.
Lekker hè? Even proeven. อันนี้อร่อยมากเลยจ้ะ กิ๊บเคยกินอยู่ค่ะที่ไทยเนาะ ไทยก็อาหารตามสั่ง อะไรอะไรร้านข้าวแกงค่ะเนาะ แต่ที่นี่ไม่เคยผัดเลยค่ะ <laughs> เพิ่งครั้งแรกเลย อร่อยดี อืม เฮ้ยพี่เดี๋ยว ขอข้าวหน่อย ซดน้ำหน่อยลูกซดน้ำขิงหน่อย
Wil je soep?
อืมน้ำขิงไหม
Soepje.
อืมเอาลูกอ่ะเอามาป้อนนิดนึงอร่อยไหมยกนิ้วไหมมันหกกุโซก็กินขนมจีนไปค่ะ
อันนี้มืออะไรอ่ะ
กำมือ
มือมากำมือไหม
อืมอืมอันนี้กำมือต่อยมวย <laughs> มวยไทย
Mooi Thai.
น้องใกล้
Mooi Thai.
น้องมาพีบาดัน
อืมเอ๊ะเพลง
Ja, maar jij moet ook wat, toch? Nee, niet zoveel.
Ja.
Huh?
Ik neem ook in de pan. เหลืออยู่ในหม้ออยู่ค่ะเยอะอยู่มะเขือน่ะโรเบิร์ตชอบมาก <laughs> Je vindt heel lekker เนาะ
Ja, allemaal. <clears throat>
หืม
Alle drie, hè?
Wat zei je?
Alle drie. één, twee, drie.
Vind je lekker? อ๋อเหรอชอบทั้งสามเมนูเลยค่ะเขาบอกอืมอืม Heel koud vanochtend. Vier graden.
Ja, ik zag drie punt vijf, ja.
เมื่อเช้าสี่องศาเลยค่ะที่ปั่นจักรยานไปส่งบิเดียหนาวจนมือเย็นค่ะเนาะอยู่ดีก็บ้ามลงมาจากสิบสี่องศาเหรอสิบสองหรือสิบสี่เนี่ยค่ะเหลือสี่องศาเลยให้บิเดียหนาวไหมเมื่อเช้าอ่ะที่เราปั่นจักรยานไปโรงเรียนหนาวไหมอืมโอ้ยมุดเดสปักก่อนเดียปักก่อน
Pak maar.
ต้องไปเอาแกงอีกก่อนค่ะ
Straks nog een beetje soep, lekker.
Zo lekker. อร่อยหิวข้าวเลยจ้ะเนาะพากันหิว Ik pak voor jou eggplant. Oh, oh, ook deze? Oké.
Nee, die, ja.
Goed chef.
Yummy? Media?
ไป
Ja, dank je. Mm.
บิเดียพูดไม่กินไม่พูดเลยเนาะบิเดีย heel rustig. Betekent lekker.
Lekker, Bidia? อร่อย
ไอ้มะเขือหมดแล้วโรเบิร์ต นี่นี่มะเขือไก่ eggplant มะเขือเหลืออยู่ค่ะ อันนี้ชอบหัวไชเท้าเลยค่ะเนาะ Red die vind je lekker toch?
ฮ
Daarom.
ให้ดื่มน้ำ
ดื่มน้ำเอาไปค่ะ มีเดียไม่กินซุปเลยค่ะ นี่ซุปขิงนะลูก เอามาป้อนอ่ะ เอานิดนึงไหม นิดนึงไหม โอ้ลูกชิ้นหมดแล้ว กินแต่ลูกชิ้น อันนี้เหลือสองลูกเอาไป เดี๋ยวให้ตัดไหมคะ มันใหญ่ไปลูก เอาตัดก่อน ตัดก่อนแป๊บนึง เอามาขอยืมไอ้นี่หน่อย ขอยืมส้อมหนูหน่อยเดี๋ยว เอาส้อมมาแป๊บนึงแล้วตัดแป๊บนึง ไม่ได้เอามีดมา ลูกชิ้นหมู ยัมมี่ อันนี้เสร็จแล้วอะ ใบสะระแหน่ที่ตลาดก็ถือว่าถูกค่ะเนี่ยกำละหนึ่งยูโรห้าสิบเซนต์ค่ะ
Oh, rijst.
กำละห้าสิบบาทห้าสิบห้าบาท
Voorzichtig met de soep.
โรเบิร์ตเอชอบให้กิ๊บไปซื้อมาเอชงน้ำชาค่ะ ชงกับน้ำร้อนกินเป็นน้ำชานะคะนะ Muntthee ook lekker เฮ้ยทำอะไร
Rustig, rustig. Soepje.
ให้ป๊าป๊ากินข้าวก่อนลูกหันหน้ากลับมา
มาเมียว
Yes อีกอ่ะนั่งดีๆ ขนมจีนก็ไม่กินกินแต่ลูกชิ้นอิ่มแล้วเหรอหืมหืมเอาเร็วหันมา
Ai, ai.
อืมไม่กินข้าวเลยหันมาดีๆลูกหันมาดีๆเห็นไหมป๊าป๊ากินข้าวอยู่หยุด stop
Bidia,
ไก่
luister naar mama.
มาม่าหิวข้าวมากเลยเนี่ย ขอกินข้าวอร่อยอร่อยหน่อยบีเดียยังมากวนอีแม่ กินให้หมดนะลูกชิ้นนะ
Nee.
ทำไม
Ja. <clears throat>
กินให้หมดเลย
Ik eet snel.
อือหือ Lekker hè? อืม บิเดียไม่กินไก่แล้วเนี่ยกระดูกไก่ค่ะ
Ik denk Chris wil ook wel proberen een soep met gember.
Ja?
Ja.
Ik kan voor hem ook maken. โรเบิร์ตบอกว่าเพื่อนเพื่อนฉันน่าจะอยากลองกินเขาบอกค่ะ
Quack,
อื
quack,
ม
quack.
ลิงน้อยนี่ไหม <laughs> Een aapje.
Wil Bidia naar de apenheul? Dan houden.
ลงมามันจะตกโอ้ยจะขึ้นไปเฮ็ดยังเลยเนี่ยหัวจะขี่ดื้อเลย
Wil je daar even zitten?
ลงมาลงมา
Hey. Even netjes zitten aan tafel.
กินดีๆนะลูกเร็วๆ
Leeuw, leeuw. Bidia.
อิ่มหรือยังเส้นเส้นขนมจีนไม่
Hoi.
<laughs> เลยแล้วค่ะอิ่มแล้ว อ่ะรู้แล้วพอแล้วพอแล้วไม่ไม่บังคับแล้ว
Een bloed.
Mama, ik ben hier.
อืมขอกินลูกชิ้นได้ไหมอันนี้ไม่กินแล้วใช่ไหม
Thaise gehaktbal, Bidia.
Nee, ik
Thaise gehaktbal, Bidia.
อืมลูกชิ้นไทยลูกชิ้นเวียดนามปั่นเวียดนาม
Oh, Vietnamese bal.
อืม เวียดนาม
Wat is het verschil?
Hetzelfde เหมือนกันเลยค่ะรสชาติอร่อยเหมือนไทยเลย Deze merk vind ik heel lekker.
Mhm. Mooi.
อืมบ๊ป่ะ
Nee.
ไรฝันไปเดียวเอาข้าวให้ป๊าป๊าไหม
Wow.
ไรฝันวิดีโอเซวิลโอเค what's the view what do you say โอ้
Een beetje deze pakken. Oh, hier. Ik zag het niet.
เอาซดเลยลูกซดเลย
Kanam Jean, wil je nog Kanam Jean?
หนูเอาไหมขนมกินไม่กินแล้วเหรอ En deze eggplant vind je lekker? Lekker, ne?
Ja. Heel apart zo.
Apart?
Ja, ik ben gewend.
In Thailand is normal.
Alleen in de curry. Altijd.
อื ม
Ja, want je hebt daar heel veel eggplant. In Nederland niet zoveel, hè?
อืม
Courgette.
โรเบิร์ตบอกว่าแปลกๆค่ะ เพราะว่าที่เนเธอร์แลนด์ไม่ค่อยมีมะเขือค่ะเขาบอก ที่ไทยเยอะ มะเขือม่วง แต่มีมะเขือม่วงนะอย่า มะเขือม่วงอยู่
Mhm.
อืม แล้วมีไหม
Beetje de buik vol bijna?
เออ กินเยอะๆไอ้น้ำขิงอะบีเดียมันขส้นนะน้ำขิง ดีต่อสุขภาพ เสียงเบื้อมันทำอะไร เพื่อนบ้านเขาทำอะไร
Tank.
เพื่อนบ้านเขาทำอะไร ลากลากคอนเทนเนอร์กลับบ้านเหรอ เอ้ยเออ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 อืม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  Is heel zacht hoor, die kip.
Mhm.
ไก่เปื่อยดีมากค่ะ บีเดียไม่กินลูกชิ้นแล้วขอกินหน่อยอืมเป็นโซเล็กอ่ะอิ่มหรือยัง
Lekker soepje, Bidia.
โอ้ยพากันอิ่มแล้วนะคะคลิปก็อิ่มแล้วจ้ะเอ๊ะเป็นบ๊ายบายใช่กันปะแล้วเราลาคุณลุงคุณป้าก่อนอิ่มแล้วล่ะค่ะ
Hm?
ฮะโรเบิร์ตโฟ
Ja.
อย่าไปไม่เป็นแล้วล่ะค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะ ที่คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจเรานะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
Bye bye.
Yeah.
สวัสดีครับ
Well,
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
bye bye.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จุ๊บด้วยค่ะ พุทโธอายิ้มบานด้วย โอ้ย <laughs>